โอ้ มาแล้ว อะไรแค่นี้ล่ะ ห้องกัด <laughs> อะไร อะไร ฉันชื่อว่าคาเรน่า เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน คือเอเวอร์มีดเกอร์ อะไรที่นี่เรียกว่าสถานรับเลี้ยงหมา โอเคครับ บอกถูกรู้ได้เลยซูซี่ <laughs> เธอเป็นมนุษย์ที่อยู่ที่นี่ ไหนอะซูซี่ เขา <laughs> เธอไม่เข้าใจภาษาพูดหรอก เชื่อฉันสิ คนอะไรเข้าใจหมาพูดเนี่ย ง่อง เชื่อสิแล้วพยายามแล้ว เธอดูแลเราดีมาก อ๋อเหรอ โอเค อะไรซิสเซอร์โกหก มนุษย์มันดิสเคชั่นเหรออะไร อ้าวมีคนเข้ามาในนี้ด้วย อยู่ห่างจากหมาตัวนี้แล้วกัน มีกระดูกด้วย โอ้ บอกเขาอยู่ในกรง เธอจะอยู่ที่นี่ตลอดกาลเหมือนกับฉัน หมาตาแดงเว้ย มาเลยออกไม่ได้ งับเลย เออ อันนั้นถูกไปที่เชลเตอร์ ที่ไหนอะ มีผู้เปิดเลยเมื่อกี้เราได้ยินนะ หมา สัตว์ตัวไหนที่ได้ไปจะไม่มีวันได้กลับมา โอ้โห แนวไม่ต้องห่วงหรอก ทำไมเพราะเราจะได้ไปเลย <laughs> โอเคสนุกได้ แล้วเลือดเราไม่มีแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ย เออ ให้เราสำรวจกระดูกงาม มีกระดูกด้วยเก็บ เก็บเลย เฮ้ยกิน โอ้กินได้ด้วย เฮ้ยกินแล้วเลือดเพิ่มดีเราหาอาหารกินเลย เอาหาอาหาร เสร็จละ มีอาหารไหม หิวข้าว อะไร มีรถมา โอเค มาดิ โอเค พวกเรามีแขกแล้ว โอเคครับ จำไว้ล่ะ เป็นสัตว์ที่ดี เออ เราไม่ใช่สัตว์ เราเป็นคนที่มาเล่นเกมเป็นหมา เนี่ย อะไร แกนี่ นี่ แกนี่วะ อะไรชื่อว่าเกรด แต่สามารถเรียกฉันว่าแกนี่ก็ได้ ใช่แกนี่ใช่แกนี่คนนี้บอก เออ บอกอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวไหนล่ะ เอาออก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 ไปเลี้ยงเอาออกไปเลี้ยงเอามีภูไปเลี้ยงด้วยเอาไปแล้วภูเอาไปเลี้ยง เอ๊ะตามมา ทำไมพามาดูหมาเหรอ นี่อะไรหมาหมาหรือแพนด้า อันนี้แคเรน่า อ๋ออันนี้ไม่ใช่คนอันนี้ NPC อ่ะเนี่ยชื่อไม่ได้เขียวเนี่ย แคเนล่าอ๋อขยับได้เร็ว เป็นหมาที่ใจดีเย้เราเอง เราเอง อะไร อิด ว่าไงนะ พาว่าเราไปดื่มน้ำจากห้องน้ำหัวตบเลย มีครูได้เลย ชอบกินอะไร โอ้โห เดี๋ยว ไม่ไม่หนักกว่าแล้วกันเรานี่เราได้ไปดื่มห้องน้ำมาไปดื่มน้ำในห้องน้ำ โอ้โห เออ เฮ้ยเราไปกัดไปกัดนี่ กัดเลยงับเลยนี่ งับงับเลยนี่ อ้าวยายเกี่ยวอะไร ยายไม่เกี่ยวงับเลย คุณยาย เรากระตุกไงเออ เนี่ยมันกระตุกเนี่ยเรากระตุกอะได้เวลาเออ ทู เรามันช้าอะ กูโฮม กลับบ้าน โอ้โห ก็เนื้อเรื่องมันจะนานแค่ไหนนี่มีกระดูกเลยเก็บแป๊บ มันนับว่ากินไหมเนี่ย โอ้ มี <laughs> เฮ้ยมีแมวด้วยเหรอพวกเห็นเฮ้ยมีรูหนูด้วย สำรวจบ้านได้เลยโอเค งั้นขอกินอาหารด้วยนะครับ เราก็จะเจอห้องนอนอ๋อโอเคแต่เขาบอกเราสามารถสำรวจได้ก่อน สำรวจบ้านโอ้ บ้านนี้รูหนูเยอะจริงเลย เย่ดี อะไรมิสซี่นายต้องไปสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แน่เลยยินดีต้อนรับอยู่ไหนก่อนเนี่ยแมว อะไรนกพิราบ แมวโง่ ก็นกพิราบไปเถอะ เอาเนี่ย ฉันเกลียดนกพิราบ เฮ้ยนายเป็นแมวนายไปกินนกสิเออ ต้องการให้นายช่วย เดี๋ยวรอตอนกลางคืนโอเคไหม รอทำเลย เคมีอะไรคุณแมวอยู่ไหนอะ ตอนนี้แกนี้กำลังหลับอยู่ คุณมีอะไร มีอะไรอะพูดมามีอะไรพูดมาเลย พูดมา พูดมาเซ่ ตอนนี้ ตอนนี้จะ มันจะทำให้นายน่ากลัวนิดนึงยังไงเหรอ เวลาที่แกนี่หลับไป โอเค กับแมลงแมลงสาบ ว้าว แมลงสาบเลย มันรูหนูไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมันรูหนู Help me kill them ช่วยได้เซบิสซี่ เอ้ยไหนว่าหนู มั่นใจว่าอย่าไปจับมันตอนที่มันบิน วัด ไปครับ ตายจากการบอกจากการตอนบินคือยังไง มันบินเหรอบินยังไง ไหนดูดิโอ้ยโอ้ยเยอะมาก งาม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  จบโอ้ยนี่ไงนี่โอ้แรงมาก ตอนนี้อย่าจัดการตอนบินต้องจัดการตอนมันจะจัดการตอนบินเออ เออ โอ้โหแมลงสาบเต็มบ้านเลย เอาหนึ่งอันนี้ยายหลับอยู่งาเออ เฮ้ยมันบินโอ้ยเนี่ยมันตีแรง เราไม่สู้เลยเราไม่สู้อยู่อย่าสู้เลยอย่าสู้เดี๋ยวเราตายเออเฮ้ยเพื่อนสู้ไป เราเออเออ โอ้ยแมลงสาบเต็มบ้านเลยดูดิ คุณยายรักษาบ้านยังไงเนี่ยงา เออให้มันกดติ อาหารอาหาร เนี่ยอะไรเนี่ยแมลงสาบเต็มบ้านเลยเนี่ย แมลงสาบบินได้กับซูเปอร์แมน เออตบเลย มีอาหารไหมเนี่ยตียังไงตอนนี้ฆ่าได้7 ตัวแล้ว แมงสาบเต็มบ้านเลยโว้ยข้างนอกก็มี บินอยู่ด้วย เออตบ เออ โอ้โห มันไม่บอกมันเหลือเลือดเท่าไหร่มันสีเหลืองก็น่าใกล้ตาย โอ้โหอยู่ข้างบนเต็มเลย ตามแมลงสาบ โอ้โห แมลงสาบเต็มบ้านเลยเนี่ยคุณยายไม่คิดจะช่วยทำความสะอาดบ้านเลย แน่มาแน่ไอ้แมลงสาบโอ้ยตัวนี้บิน เนี่ยหลบหลบ ตบเลยฆ่ามาเลยอือ ตายไปซะแมลงสาบ อ๋อเหลือส่วนตัวแล้วตายหมดแล้วว้าวเนี่ยแหละเราฆ่าแมลงสาบหมดแล้ว ตายแล้ว นั่นมันเสียงอะไร อ๋อเราฆ่าแมลงสาบกันอยู่ แกนี่ก็โมโห อ้าวในควรจะเล่นแกล้งหลับเลย ควรจะแกล้งหลับโอเคหลับเออแกล้งหลับโอเคโอเค มานอนสิตัวใหญ่ มาเลยห้าคนใช่ไหมห้าคนห้องนี้มีห้าคน โอเคเราแค่จัดการแมลงสาบ แมวไม่ช่วยเลย ไหนวะ ไอ้นี่ยังไอ้นี่มันแกล้งหลับเหรอ เนี่ย อืมฉันต้องเป็นฝันร้ายแน่เลย นี่เรียกว่าแกล้งหลับ เออไปยังไง อ้าวปิดประตูด้วย ฮัลโหล ก็ เราติดอยู่ที่นี่ เออ อะไรกัน เอาอะไรสีแดงเหรอสีแดงเหรอ เอออย่าพยายามเลย Don't you have anything โกหัน เรื่อง ไอ้นกบ้า เราควรจะให้บทเรียนมาหน่อยนะ ไม่ยอมเปิดหน้าต่าง เดี๋ยวเราเป็นหมาเลยเราเปิดได้ไหน อ้าวมันเปิดได้ด้วยเว้ย เปิดเดี๋ยวนกพิราบบินได้ไหมเหรอ เออ นกมันบินได้ไหมเหรอเอามีรถขยะมาด้วย เราบินได้เดี๋ยว นกพิราบมันบินได้เหรอเออ จะไปไล่ทำไมนกพิราบมันบินได้ เนี่ยมันบินได้ อ้าว บังคับเหรอ กัดเลยเออมันกัดมันเลย เฮ้ยมันแหลก อะไร มันบินได้เหรอนกเนี่ยมันบินได้เนี่ยเห็นไหม เอออ่ะอ่ะ อ้าว เราลอย โอ้อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้เฮ้ยเนี่ยเจอหาแล้ว งามปืนเลือด เราหาอาหารก่อนแถวแถวนี้นั่นไงอาหาร Find way to leave this place โอเค เดี๋ยวเราหาให้แต่ขอเก็บขอกินข้าวก่อน Need to find back home แป๊บหนึ่งครับขอนี่ก่อนกินข้าวก่อนเฮ้ยกุญแจอะไร กุญแจอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลกุญแจอะไร ประตูมันล็อก นี่เจอแล้วโว้ย ไอ้ฟาวิด ใช่เราเจอแล้ว เก็บมาสิอะไรหนู เอาหนูขโมย เอากุญแจมานี่มานี่เลยหนู นี่งาบเลยงาบซะเลย ใช่แล้วงาบมันงาบเลยนี่ ไปไหนหนู โอ้โห มันจะขึ้นไปยังไงวะหลังคา ให้บอกเลยตอนนี้ครอบครัวท่านหิวมาก แล้ว เราต้องการอาหาร รู้ไหมฉันพูดถึงอะไร เดี๋ยว อาวิชเราเป็นอาหารกันเหรอ เดี๋ยวหนูนี่ละกินหมา โอ้ไม่ก็ เดี๋ยว โอ้โหนี่โอ้ยหนูมันตีได้ไปแล้วโอ้โห พอเราต้องรอมันอยู่นิ่งก่อนมันห้า นี่ต้องรอมันอยู่นิ่งโอ้โห เราต้องรอมันอยู่นิ่งๆอ่ะ ไม่เกี่ยวอ่ะ มันห้าเนี่ยมันตี damage ห้า มันตีแรงอยู่เออมัน โอเคโอเคจะตัว ให้เพื่อนฆ่าไปให้เพื่อน แล้วหนูอย่างเยอะ โอ้โห เดี๋ยว เราต้องรอหนูมัน โอ้ยเนี่ยมันตีโดนเนี่ย low energy แล้ว เฮ้ยตียังไงเนี่ย ไอเนี่ย อ๋อห้ามโดนหนูห้ามโดนตัวหนู เออ อ๋อนี่ไงมันจะอยู่นิ่งๆ มันโดนอะไร เราไม่สู้แล้ว โอ้ยเนี่ยเราไม่สู้แล้วนะเราโดนรัว เออเราอย่าพยายามอย่าสู้เยอะเลย มันเลื่อนรถอะเราหาอาหารกินมันเหลือสามตัวเองให้เพื่อนจัดการไป เลือดแดงยังเนี่ย หนูก็ตายยากเหมือนกันนะ งับเออ เรารอให้มันเลือดเหลือน้อยก่อน อย่าไปโตะอย่าไปอย่างนั้นดิเดี๋ยวเลือดลดเออเดี๋ยวตัวดิเหลือสองตัว นู่นตบเพื่อนอยู่ตบมาเลยฆ่ามัน ครอบครัวเองตายหมดแล้ว เมื่อทำอะไรกับครอบครัวฉันเราฆ่าแล้วอยากกินเรานักอยากได้กุญแจใช่ไหมเอามาเลยเอามา ต้องจับฉันให้ได้ก่อน มาดิ มางับเลย ไปไหน สัก เฮ้ยต้องกดจับด้วยโอ้โห มานี่รู้ว่าแค่ในหน้าไม่ช่วยจับเลยเมื่อกี้นี่ จับได้แล้วมานี่เลยกุญแจเอามานี่ ไอ้หนูบ้า เออขอบคุณมาก ไม่ช่วยอะไรเลยคุณไม่ช่วยอะไรเลย เฮ้ยนู่นมีอาหารโอ้มีรถด้วย โอ้ อาหารหมาเสร็จหลักงามไงควร โอ้มีรถด้วยห้ามโดนรถชนด้วยปะเนี่ย แต่ว่านะห้ามโดนรถชนด้วยโอ้โห ว้าวอิดปีกเลยโอ้ โอ้รถไฟไหม้ด้วย เดินอยู่บนนี้ก็หมดเรื่องนี่หว่า แต่มันมีกระดูกเก็บไงเออสำหรับคนก็กล้าท้าทาย โอ้ยเกือบ เออขอบคุณที่เตือน ไงอ้าว อะไรบัก นายต้องการอะไรต้องการกลับบ้าน อะไรมีบักบูกับบ๊อบนำได้ตัวเองเลย เนี่ยเราแค่แผ่วเขากลับบ้านเท่านั้นเองเออ ทางนี้ว่านายไม่ควรจะกลับบ้านนะ ทำไม บ๊อบ บอกพวกหมาทีเราควรจะทำยังไง กับพวกเขา โอ้ นั่นง่ายมาก เราต้องช่วยเขาไงล่ะ อะไร ไม่ใช่บ๊อบ เรา take about it we chase them at โอ้โห หมากินหมาเว้ย โอ้ หนูกินหมา ตะขาบกินหมา เป็นแมลงสาบดิ วิ่งโว้ย เก็บกระดูกด้วย งก เอาเลื่อยเดินไปเก็บไม่ได้อีก โอ้โห โอ้โห หมากินหมา เฮ้ย เองเป็นหมาวะเนี่ย หมาอะไรกินหมา เราพวกเดียวกันนะ กินเราทำไม ตอนนี้ไม่มีที่ฟื้นเลือดเลย speedrun วิ่งหนี โอ้โห ตั้งตามมาอีก
อะไร
โอ้ หมากินหมา นี่ นอกจากแมลงสาบกินหมา หนูกินหมา หมากินหมา ยังมีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้โห บวกวะล่ะ บวกไหมล่ะ ฮะ อ้าว Animal Control ไอ้นี่ อ๋อ ไอ้รถนี่เหรอที่มาจับหมาจรจัด เออ มาจับหมาเปล่า เออ ไอ้วูด เราเนี่ย มาจับ มันจับเรา มาจับเรา เนี่ย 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 ทางนี้ไปใช่ไหม เฮ้ย ไปไหน หนีสิครับ รออะไร คิดว่านายอะไรนะ ก็หนีสิ เออ รออะไร กระดูกอีกแล้ว ลงมานี่ เก็บซะเลย มีกับข้าวไหม เลือดน้อยมาก อ้าว ไม่โผล่อยู่ตรงนี้ โอ้ไม่ เวท คาเรน่า มันอ่านว่าอะไร คาเรน่า Animal Control เอาเธอไปแน่เลย มีอาหารไหม หาอาหารก่อน นั่นไงมีด้วย ดู ตรงนู้น นี่ไง แล้วโดนจับได้ไงอ่ะ มันตามเราอยู่ รอก่อนคาเรน่า เรายังจะไปช่วย เออ ขอกับข้าวก่อน ตามรถไป อย่าพยายามโดนจับ โอ้โห ตำรวจตรงนี้ โอ้โห โอ้โห คนโดนไล่ เฮ้ย นี่เก็บกระดูกยากขึ้นแล้ว เริ่มเก็บกระดูกยากแล้ว โอ้ย เนี่ย เนี่ย โอ้โห เออ หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง โอ้โห พยายามอย่าโดนจับ ครับ ใครโดดอยู่ตรงนู้น โอ้ย เนี่ย เฮ้ย เหมือนโดนแล้วเลือดไม่ลดแล้ว เขาแค่มาไล่เรา เออ เอ้ย เดี๋ยวนี้เชลเตอร์ วัก ฉันรู้แล้วว่าเขาเอาแคเรน่าไว้ที่ไหน มันอ่านว่าคานิล่า หรืออ่านว่าอะไรเนี่ย ไปเข้าในกัน เราไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยว เนี่ยจะอันตรายก็ได้ ใช่อันตรายดิ ดูดิ Lady Shelter มันมีท่ออยู่ตรงนั้น อาจจะเข้าไปก็ได้ เข้าท่อเหรอ แล้วเราต้องเลือก วัดเลือก อะไร กดเข้ามาเพื่อ classic mode เข้าท่อเพื่อ lab ending เอออะไรคือ lab ending อะ อ้าวยังไม่กดเลย เหมือนชุด <laughs> อะไรไม่รู้อะไร lab ending แล้วกับคลาสสิกแปลว่าฉากจบปกติกับฉากแบบนี้เหรอ หาทางเข้าไปให้ได้ก่อน เห็นไหมเราเข้าประตูไม่ง่ายเหรอ We can ไป up จะปีนขึ้นไปยังไง เราต้องสร้างบันไดไปกัน <laughs> What the heck is that เออ ขอเก็บของ โอเค What the heck หมา200คิวบอกแล้ว เราเป็นหมาที่มี200คิว เงียบเฮ้ยข้างนอกมีของเลย เฮ้ยตู้เย็นโอ้โหหมาแบกตู้เย็นอันเทพมาก นี่หมาหรือซูเปอร์แมน super dog ว่ะเดี๋ยวโอ้หมา200คิวเอ้ยเฮ้ยทำไม มีคนมาอยู่ตรงนี้ เออ เฮ้ย ตรงนั้นมีทีวี อ้าวคนผมจะเอาทีวี เออ เอามาทีวีหมามีกำลังเยอะ เออหมาได้ออกกำลังกาย เพื่อสอดเพื่อสร้างทางไหนไอชุดเบียร์กูดออดกัดเลย เออ กัด เออ เออ get in กระดูก อะไร <coughs> มันบอกว่า lab ending คืออะไร ตรงนี้มีแลบด้วยเหรอ Lady Shelter เนี่ยก็วางด้วย อย่าทำเสียงดัง โอ้ อะไรเนี่ย มันมีมนุษย์อยู่ข้างล่าง เราไม่สามารถหาว่าเขาได้ด็อกเตอร์ไอ้สารพวกนั้นไม่ได้เข้าประตูหลักเอออะไร ใครเนี่ย เราจะไม่ เราว่าเราเนื้อเรื่องอ่านเราอ่านไม่ได้เนื้อเรื่องมันกระตุกไง เนี่ยเธอนอนเอะเผา เฮ้ย มันโทษอย่าบอกเผาเลยเหรอ เออแล้วนี่อะไร มันต้องมีอะไร Dead Man with the เออกกเอาแว่น โอ้ เราอ่านในเรื่องไม่ได้เนี่ยเนล่า เนี่ยเราอ่านไม่ได้มันกระตุกเนี่ย โอ้ยหนู มีหนูด้วยนะพ่อ โอ้เขาวงกตเหรอ อะไร เอ้ยกระดูกก็มานี่ เรามีเวลาเก็บกระดูก เออ อะไร นั่นมีอาหารด้วยเฮ้ย เฮ้ยยังอยู่เหรอ เดี๋ยว เกเนล่า เฮ้ยเอ้า อะไรบอกว่าอยู่ในนี้ต้องตายไม่ใช่เหรอ มัน อะไร คนใส่แว่นตามาแล้วอีกแล้ว You have one อ่าไม่ได้เว้ยคัสซีช้า อ้าวเอาแคเนล่าไปไหนอ่ะ เอาไปไหน เปิดประตูเดี๋ยวดิ แหลมเงินเหรอ เราต้องหาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเปิดดิจะไปกินข้าว เปิดได้ไหม จะไปกินข้าวเนี่ยเห็นไหม มันต้องไปทางไหนวะทางนี้เหรอ นี่เหรอไม่ใช่ มันต้องไปไหนเหมือนทางนี้มันไปไม่ได้ต้องเดินย้อนกลับเหรอ โอ้หนูมา เฮ้ยนี่ไงมีทางไปต่อเฮ้ยเพื่อนมานี่เร็วระวังหนูด้วย อยู่ข้าวเว้ยโอ้โห โอ้ ระวังหนูไล่ โอ้ ว้าว ไอ้ที่ผ่านคนหนึ่งอาจจะผ่านหมดก็ได้ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเจอแลบแล้วเพื่อนมาเราคันเทพ นี่ <coughs> เราเจอแลบแล้ว นี่ เงินมากมากไอ้คนใส่แว่นก็อยู่ด้วย เฟรดฉันชื่อว่าด็อกเตอร์เฟรด คุยกับหมารู้เรื่องเหรอ ให้ฉันบอกได้ไหมว่านายซ่อนตรงไหนเอ้ารู้เหรอเฮ้ยรู้ได้ไง ฉันทำงานอยู่ตรงนี้ Secret Hop เหรอ ไม่นั่งไงฉันได้ตรงนั้น บ้างเหรอฉันไม่ได้บ้า อาจจะนิดนึง เอากับข้าว งาม โอ้บอย อะไร แล้วมันฉากทำไมกว้างมาก โลบโลเพลต ยูริเพลต normal plate กับข้าวจะกินกับข้าว ไปไม่ได้ ฉันปล่อยให้อยู่ในกู๊ดคอม <coughs> อะไรทำไมฉากมันกว้างมากเลย กับข้าวโอ้ยไปได้ยังอะไร ปัด เฮ้ยหมา อ้าวสลิซซี่ทำไมเป็นอย่างนั้น หมาหุ่นยนต์เหรอ <coughs> รู้ท่าน เนี่ยสลิเซอร์นี่ไงใช่ด้วยไอตัวนั้นอุ ฉันคือว่า robot สลิเซอร์ <laughs> เนี่ย หุ่นยนต์ เตรียมตัวที่จะโดนจับแล้วก็แปลงร่าง อ๋อก็เทดิวัด boss fight เหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ boss fight โอเค